ขอบคุณที่ชมนะครับน้องกิฟต์ขอบคุณครับ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map บาร์แคนยอนนะครัชทุกคน อีกหนึ่งวันก็ได้ไปเที่ยวละเอ้ย รีบกลับนะครับ จะได้รีบมากลับมาลั่นไงแค่ฮะ เราเล่นนะครับจะหิว เอ้ยไม่ใช่รีบกลับนะครับ จะได้รีบมากลับมาลั่นไง ชัวร์ชัวร์ ไปเว้ยคนดูไปเว้ยเดี๋ยวเราไปวิ่งไปเก็บ ไปเว้ยเสียงเบาจังใช่หรอครับเสียงเสียงพี่เบาหรอครับไม่ช็อตเวอร์เอาดี หรอ หรอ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  ไม่เห็นได้ยินเลยครับไม่เป็นไร หรอครับ ไม่กูเป็นไรนี่ เชี่ย รอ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  ได้ได้ยินไหมครับคุณนึกว่าอะไรเอเดนมาได้ยินไหมล่ะแล้วได้ยินไหมล่ะ เฮ้ย ได้ยินไหมครับน้องๆฮัลโหล เหรอ ได้ยินแต่มี เอ เอส เอ็ม อาร์ คือยังไงวะ รอได้ยินไหมเนี่ย หายยัง เอ เอส เอ็ม อาร์ หรอครับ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  ช็อตกูไม่ไรแล้วแม่ง ห้าบาทไรแล้ว ห้าบาทไรแล้ว โหลเสียงช็อตเหรอเนี่ยหรอครับ ดีตีเอ้ยวันนี้ครับน้อง หรอครับไม่พี่ช็อตเหรอครับคุณดู ไม่พี่ช็อตเหรอวะ หายยังนี่กูไม่รู้ หรอครับ น้องๆ ไม่เป็นไรไม่รู้ครับ ไม่รู้หรือไม่เป็นไรวะ ฮัลโหลครับ ไอ้เหี้ยไม่เป็นเหี้ยอะไรวะ วันนี้ช็อตแปลกๆใช่เหรอ โอ้โหกูนึกว่าฝนตกหนัก